สวัสดีครับผม MR.B นะครับในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปชมคลิปที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งความบรรลัยกับบทเรียนที่ต้องจำไปจนตายของคนเหล่านี้กันนะฮะลองไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชม หนุ่มคนนี้โยนก้อนหินลงในน้ำโชว์เพื่อนกะว่าจะให้มันเป็นเด้ง2เด้ง3เด้งสักหน่อยเผอิญว่าเล่นไปแล้วไม่มันแต่เผอิญนะครับจังหวะกระโดดของหนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยพลาดไปสักหน่อยกระเป๋าน่าจะหนักไปแน่เลยเปียกสิฮะงานนี้ และถ้าใครเพิ่งหัดเล่นกอล์ฟใหม่ๆนะครับแล้วเกิดอารมณ์แบบนี้แล้วก็จะได้เสียไม้กอล์ฟไปฟรีๆเลยฮะ คุณยายคนนี้ซื้อเป๊ปซี่มากะว่าจะมาทดลองใส่เมนทอสเข้าไปสักหน่อย ก็ให้ทุกคนแกะเมนทอสออกมาแล้วก็เปิดฝาขวด ค่อยๆเปิดนะเดี๋ยวมันจะพุ่งใส่ตา เปิดเสร็จแล้วใช่ไหมเอาเมนทอสยัดเข้าไปเลยงานนี้จะเป็นยังไงเราดู ปืดเต็มหน้าคุณยายเลยฮะ หนุ่มสั่งเค้กไปเซอร์ไพรส์แฟนกะว่าจะใส่รถสปอร์ตไปสักหน่อยก็เลยบอกพนักงานยกค่อยๆยกนะ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดโอ้โหจบแล้ว เอาเชิญครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมเปิดประตูให้นะครับ อ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยประตูกระจกแตกได้ไงเนี่ยเฮ้ยซวยแล้วตูเจ้านายด่าตูตายแน่เลยงานนี้ มันแตกได้ไงวะเฮ้ย เมื่อคุณไปเที่ยวกับแฟนแล้วแฟนดันบังเอิญอยากถ่ายรูปท่าพิสดารพิสดารก็เลยปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามสมจริงสักหน่อยแต่ดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม โอ้เสียงหัวเราะนี้อย่างจี้อ่ะไหนฟังอีกรอบเด้ เมื่อคุณอยากจะเล่นอะไรที่มันผาดโผนอยู่หลังบ้านคุณแล้วก็คุณต้องคำนึงเชือกเส้นนี้ให้ดีๆสักหน่อยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเป็นอย่างในคลิปนี้ก็เป็นได้
Погнали, красавчик.
การร้องเพลงให้เพราะเนี่ยต้องใส่อารมณ์ไปในเพลงให้สุดนะครับคุณผู้ชมแต่ต้องดูดีๆด้วยนะครับเพราะบางจังหวะเนี่ยอาจจะมีอะไรไหลลงไปในคอคุณก็เป็นได้
This life is easy. This life is easy.
เมื่อเพื่อนของคุณยุให้เล่นโบว์ลิ่งเป็นครั้งแรกและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ ไอ้นี่ลูกไวกว่าเพื่อนเลย มันจะเป็นไปได้ไงเนี่ยเตะอัดกรรมการทั้งสองครั้งเลยแน่แม่สงสารแต่กรรมการนี่แหละคงต้องหลับยาวเลยงานนี้ เมื่อคุณจะไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วจัดกระเป๋าเต็มที่ทุกอย่างโอเคเรียบร้อยหมดแล้วแต่ดันเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะสิครับคุณผู้ชมจะเป็นยังไงล่ะบอกได้คำเดียวเลยว่าจบข่าว เมื่อคุณคิดว่าตัวเองเอาอยู่แต่บางครั้งจริงๆแล้วมันก็เอาไม่อยู่นะครับคุณผู้ชม นี่ผมพยายามมองขวดที่เขย่าอยู่จริงๆนะครับ แต่ดูหน้าเจ๊แกสิท่าทางจะโมโหคนดูมากเลยนะนั่น เคยไหมครับเวลาไปห้างแล้วอยากจะลองของดูก่อนนะว่ามันใช้ดีหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็ตัวใครตัวมันละกันนะพ่อหนุ่มเอ๋ย เฮ้ยวันนี้มันวันอะไรวะง่วงชิบหายเลย เมื่อคุณไม่มีที่เปิดขวดและนี่คือสิ่งที่ผู้ชายคนในคลิปนี้คิดได้เป็นอันดับแรกฮะ เวลาเราตั้งใจทำอาหารอะไรบางอย่างนะครับเราใส่ใจลงไปเพื่อให้ความอร่อยมันเกิดขึ้นใช่ไหมแต่ดันเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเป็นใครก็บอกเลยว่ามันจุกอ่ะจุกมาก
Go! Go!
ถ้าคุณเห็นกระป๋องอะไรสักอย่างตกอยู่ข้างทางริมถนนเนี่ยอย่าคิดจะหาทำแบบนี้เชียวนะครับคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนพ่อหนุ่มคนในคลิปนี้ก็เป็นได้ สาวสวยคนนี้นะครับกำลังไลฟ์สดแต่งหน้าอยู่แต่จู่ๆนะครับไม่รู้เป็นยังไงบ้านของเธอเนี่ยสั่นสะเทือนไปทั้งหลังเลยทีเดียวนั่นก็เป็นเพราะว่าตอนที่เธอไลฟ์สดอยู่นั้นเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมทาลิปสติกอยู่กลายเป็นโจ๊กเกอร์เลยงานนี้ วันหยุดก็อยากจะไปตกปลาเอาปลาขึ้นมานั่งย่างแต่ดันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กลับบ้านดีกว่า
Live here, Balotelli, Aguero!
ชายหนุ่มคนนี้ซื้อจานมาใหม่กะว่าจะทดสอบจานดูสักหน่อยว่ามันแตกง่ายหรือเปล่า งานนี้ไม่ได้แตกแค่จานนะเด็ ถ้าคุณคิดจะแกล้งเพื่อน งานนี้ฟ้าดินมีตาฮะ อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชม จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณพยายามยกของในสภาพอากาศที่มีลมแรงจัด จะเป็นยังไงเมื่อคุณขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไม่คุ้นเคยเป็นครั้งแรก
Oh! Oh!
ก็รู้อยู่ว่ามันลื่น แต่ก็คงต้องขอลองดูบ้าง เมื่อคุณไม่ชินกับการตีลังกากลับหลัง ก็จะเป็นอย่างในภาพที่เห็นนี่แหละ สาวคนนี้ซื้อที่มาร์กหน้ามาจากอินเทอร์เน็ตกะว่าจะลองทำดูสักหน่อยเป็นครั้งแรก และเชื่อไหมครับว่าเธอใช้เวลาในการมาร์กหน้าตัวนี้เนี่ย2ชั่วโมงเลยทีเดียว และใช้เวลาในการแกะอีก2ชั่วโมง เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ทรมานมากจริงๆ
Honestly, oh, I'm gonna wait. I'm gonna wait to do that last. That kind of hurt.
พ่อบ้านคนนี้เข้าครัวเป็นครั้งแรกกะว่าจะโชว์พลิกอาหารกลับด้านให้เมียดูสักหน่อย ครับก็อย่างที่เห็น หนุ่มห้าวโชว์เปลี่ยนเลนจักรยาน งานนี้มีเขิน ชนกันพอดิบพอดีเหมือนกับนัดกันมายังไงอย่างนั้น สาวคนนี้เพิ่งมาร์กหน้าเป็นครั้งแรก และดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับหน้าของเธอสิครับคุณผู้ชม เธอลอกที่มาร์กหน้าออก และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คิ้วของเธอนั้นหายไปหมดเลย พ่อครัวโชว์ทำอาหารต่อหน้าลูกค้า เกือบดีแล้วแหละ แต่พลาดไปนิดเดียว การเปิดขวดไวน์โดยที่ไม่ใช้ที่เปิดนั้นก็ให้เรานะครับใช้น็อตขันลงไป แต่ที่เจ็บใจที่สุดเลยก็คือ นั่นแหละไม่ได้กินเลย ถ้าคุณอยากจะเป็นช่างฉาบฝ้ามืออาชีพเนี่ย คุณต้องผ่านจุดนี้ไปก่อนนะครับ และทั้งหมดนั่นแหละครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ